สวัสดีครับ บรรณนิทัศน์หนังสือ ชัยวัฒน์ ศรีแก้วให้เสียงอ่าน ชื่อหนังสือ คัมภีร์ภาษาไทยฉบับสมบูรณ์ ม. 4 5 6 ผู้แต่งชัยวัฒน์ ศรีแก้ว สำนักพิมพ์ พศพัฒนาจำกัด ความหนา 848 หน้า ราคา 329 บาท ทำนองแต่ง แต่งด้วยร้อยแก้ว ความมุ่งหมาย เพื่อใช้เสริมความรู้ เพิ่มความเข้าใจ และเสริมสร้างทักษะภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และใช้เป็นคู่มือเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยวิชาภาษาไทย สาระโดยสังเขป สรุปเนื้อหาจากหนังสือเรียนภาษาไทยของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมี 6 เล่ม ได้แก่ ภาษาไทยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ชั้นม.4 วรรณคดีวิจักษ์ ม.4 ภาษาไทยเพื่อพัฒนาการสื่อสาร ม.5 วรรณคดีวิจักษ์ ม.5 ภาษาเพื่อพัฒนาการคิด ม.6 และวรรณคดีวิจักษ์ ม.6 แทรกด้วยแบบทดสอบครบทุกบท ทั้งแบบอัตนัยและปรนัย พร้อมมีแนวการเขียนตอบและเฉลยคำตอบ มีตัวอย่างข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย พร้อมเฉลยแทรกไว้ให้ศึกษาเป็นตัวอย่าง สถานที่ที่สามารถหาหนังสือมาอ่านได้ สำนักพิมพ์พศพัฒนาจำกัด และร้านจำหน่ายหนังสือทั่วไป จบบรรณนิทัศน์ คัมภีร์ภาษาไทยฉบับสมบูรณ์ ม.4 5 6 โปรดติดตามบรรณนิทัศน์หนังสือครั้งต่อไปใน YouTube ช่อง Deetojai Thaitai ถ้าชอบกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ